ผมไม่คิดว่าจะทำอะไรให้เกิดความไขว้เขวแต่อย่างใดนะครับจริงๆตั้งแต่เมื่อเช้าผมเองก็ได้แถลงไปแล้วนะว่ากระบวนการในการตัดสินใจของพรรคประชาชนเองเนี่ยได้สิ้นสุดตั้งแต่ตอนที่คณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยได้มีการแถลงข่าวแล้วก็ได้มีการเซ็นข้อตกลงร่วมกับทางพรรคภูมิใจไทยครับตลอดทั้งวันที่ตัวผมเองได้มีการประชุมร่วมกับเพื่อนๆสสภายในพรรคไม่ได้มีการพูดถึงในเรื่องของการเปิดให้มีการฟรีโหวตแต่อย่างใดครับ
กังวลไหมคะว่าจะเกิดแบบฟรีโหวตขึ้นมาหรือสวนกันในวันโหวตจริงๆอะไรอย่างวันพรุ่งนี้ค่ะ
สส บางคน
ผมเชื่อมั่นต่อเพื่อนร่วมพรรคทุกคนว่าทุกคนพร้อมที่จะปฏิบัติตามมติของพรรคครับ
เราได้กำหนดโทษไหมครับว่าถ้าสมมติว่าฟรีโหวต
แต่เห็นสสบางคนก็รู้สึกอึดอัดใจกับการโหวตในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ก็ในส่วนของความอึดอัดใจเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายซึ่งเราผ่านกระบวนการในการถกเถียงแลกเปลี่ยนมาหมดแล้วแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะปฏิบัติตามมติพรรคนะครับแล้วก็ไม่ได้กังวลว่าจะมีกรณีที่สสของพรรคประชาชนเนี่ยฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมติพรรคแต่อย่างใดครับก็ยังอยากยืนยันในเรื่องเดิมนะครับว่าเราทำหน้าที่ในฐานะฝ่ายค้านนะเพราะนั้นเนี่ยการโหวตนะครับที่เรามีมติจะโหวตให้กับคุณอนุทินครั้งนี้เนี่ยเราโหวตมาเพื่อเป็น รัฐบาลเฉพาะกิจที่มีหน้าที่ในการยุบสภาแล้วก็เปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นะครับเพราะนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นนะครับจาก การตัดสินใจนะครับโดยภายใต้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ทางพรรคประชาชนไม่ต้องไปแบกรับแต่อย่างใดเพราะเรายังคงทำหน้าที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านแล้วก็ตรวจสอบอย่างเต็มที่ครับ ก็เป็นเสียงสะท้อนที่พวกเรายินดีรับฟังนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทำความเข้าใจอย่างรอบด้านรวมถึงพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองนะครับในกรอบระยะเวลาต่อจากนี้ผ่านการกระทำผ่านการทำหน้าที่ทุกๆอย่างของเรา นะครับแล้วก็อยากยืนยันทุกๆคนนะครับว่าวันนี้สิ่งที่ผมและพรรคประชาชนจำเป็นที่จะต้องทำก็คือความหนักแน่นต่อการตัดสินใจของเรานะครับซึ่งเราไม่ได้เพิ่งจะมาคิดหรือว่าตัดสินใจในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เรามองเห็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตั้งแต่2เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เองเนี่ยเราก็ได้มีการประเมินสถานการณ์ทางการเมืองชั่งน้ำหนักทุกๆด้านแล้วก็ไต่ตองมาอย่างรอบคอบก่อนที่จะออกเป็นมติของผู้บริหารพรรคนะครับซึ่งผมมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่ามติของพรรคที่ออกไปนะเป็นทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศจริงๆครับ